10 อันดับผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจหญิงจะมีใครกันบ้าง และใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ก็มีน้องๆผู้ติดตามช่องของเรา พิมพ์ขอกันเข้ามาครับ ว่าอยากจะให้ผมลองทำคอนเทนต์จัดอันดับผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจหญิง ภายในเรื่องวันพีชดูบ้าง ก็ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับ ที่อยากจะเห็นช่องชิโนบิของเรา แสดงความคิดเห็นเรื่องการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมก็เลยทำเป็นคลิปนี้ออกมาให้ได้ดูกันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมก็ขอรบกวนให้ช่วยกันกดติดตามเราโดยการกดปุ่ม Subscribe หรือถ้าจะให้ดีเลยเนี่ย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์อะไรก็ได้กันในคลิปนี้ด้วยนะครับ มันจะช่วยให้มีคนเห็นคลิป เห็นช่อง YouTube ของผมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะช่วยผมได้เยอะมากๆเลยล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ เราไปดู 10 อันดับผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจของผู้หญิงในเรื่องวันพีชกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 อูติ เริ่มกันด้วย1ใน 6 ล่องนภาจากกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรลูกน้องคนสำคัญของไคโดครับ เธอเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลริวริวหรือผลไดโนเสาร์โมเดลแพคิเซอร์ฟาโรซอรัส ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ก็จะเปลี่ยนร่างกายของผู้ที่กินเข้าไป ให้กลายเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ ซึ่งก็จะทำให้ร่างกายมีความแข็งแกร่ง ความอึดถึกทน และความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้น โดยลักษณะสำคัญของไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้นั่นก็คือ พวกเขาจะมีกะโหลกบริเวณหน้าผากที่หนามากๆ แล้วก็จะใช้อวัยวะส่วนนี้เป็นอาวุธในการโจมตีคู่ต่อสู้ โดยการพุ่งชน เอาหัวโขกครับ เหมือนกับที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆในการต่อสู้ของเธอในวันพีชภาควาโนคุนิ และด้วยความที่มันเป็นผลปีศาจสายโซออน ลูกเล่น พลังพิเศษอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีมากนักครับ เมื่อเทียบกับผลปีศาจสายอื่นๆ จนหลายๆคนเนี่ยอาจจะขนานนามว่าผลปีศาจสายโซออนมันเป็นสายที่อ่อนแอที่สุด แต่มันก็ไม่ใช่สำหรับผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาครับ พวกนั้นเนี่ยโมเดลแต่ละโมเดลจะเป็นเทพเจ้า หรือไม่ก็สัตว์ในตำนานที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ตัวของอุนติก็จัดได้ว่าเป็นตัวละครหญิงที่มีพลังของผลปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆ แบบติด1ใน 10 อันดับเท่าที่ผมจะคิดออกมาณเวลานี้แล้วล่ะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีตัวละครที่ตอบโจทย์ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าอุนติแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ อันดับที่ 9 ป้าสือรุ ป้าสือรุเธอเป็นทหารเรือยศพลเรือโทที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลวัวสุวัวสุหรือผลซักล้าง ผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่นอกจากพลังของมันจะทำให้ศัตรู มีร่างกายภายนอกที่สะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว มันยังมีพลังที่สามารถควบคุม ส่งผลกับความคิดและจิตใจ ชาล้างความคิดสกปรกชั่วร้าย เปลี่ยนเจตจำนงทิศทางการใช้ชีวิตของศัตรูไปได้โดยสิ้นเชิง เพียงแค่การสัมผัสไปที่ตัวของฝ่ายตรงข้าม ตัวอย่างเช่น ในเหตุการณ์ที่สงครามมารินฟอร์ดครับ ที่ก็จะมีพวกโจรสลัดกีกี้2คนพุ่งเข้ามาหวังที่จะทำร้ายป้าซือรุ แต่เธอก็ได้ทำการซักล้างพวกเขา จนกลายสภาพเป็นเหมือนกับผ้าหลังจากการซักล้าง และถูกตากทิ้งไว้ ที่มันก็จะดูสะอาดเอี่ยมอ่อง เปล่งประกาย อีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังไม่มีความต้องการที่จะต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ ราวกับว่าสมองของพวกเขาถูกล้างทิ้งไปหมดแล้ว นี่ก็คือเศษเสี้ยวความน่ากลัวของผลวัวสุวัวสุหรือผลซักล้างของป้าซือรุครับ จริงๆแล้วไอ้ผลปีศาจผลนี้เนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ซุกซ่อนเอาไว้อยู่ก็เป็นได้ครับ แต่ข้อมูลการต่อสู้ของป้าซือรุที่เรามีในตอนนี้นั้น มันยังมีน้อยอยู่มากๆ ผมก็เลยยังสามารถคำนวณออกมาได้เท่านี้ครับ อันดับที่ 8 Black Maria อีกหนึ่งหกล่องนภาแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรลูกน้องของไคโดครับ เธอเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์ดึกดำบรรพ์ผลคูโมคูโมหรือผลแมงมุมโมเดลแมงมุมโบราณ ที่ก็จะเปลี่ยนร่างกายของเธอให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งแมงมุม โดยที่ตัวของแบล็กมาเรียเนี่ยจะเปลี่ยนแค่ช่วงร่างของเธอเป็นแมงมุมเท่านั้นนะครับ ส่วนท่อนบนของเธอยังคงเป็นมนุษย์ 100% ที่มันก็จะดูแตกต่างจากผลปีศาจสายโซออนหลากหลายผลอยู่พอสมควรครับ ความสามารถของผลนี้มันก็จะทำให้เธอสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เคลื่อนไหวไปบนกำแพง แถมยังมีใยเหนียว และทนทานปล่อยออกมารัดพันธนาการเป้าหมาย นอกจากนี้เธอยังสามารถสร้างพิษชนิดพิเศษออกมาโจมตีใส่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการสาดใส่แบบตรงๆ หรือนำมาเคลือบไว้ที่อาวุธของเธอเอง จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่อันตรายเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่ 7 Nico robin เธอเป็นหนึ่งในพวกพ้องคนสำคัญของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ทำหน้าที่เป็นนักโบราณคดีประจำกลุ่ม คอยนำข่าวสารต่างๆจากโลกภายนอกเข้ามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับรู้ และเธอก็จะเป็นตัวคีย์หลักสำคัญในการพาทุกคนไปเจอกับวันพีชในเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทล จากการที่เธอศึกษาประวัติศาสตร์โพเนกลิฟมาตลอดชีวิตของเธอเลยด้วยผลปีศาจที่เธอกินเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นผลปีศาจที่มีชื่อว่าผลฮานะฮานะ หรือผลดอกไม้ ผลปีศาจที่จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปอย่างโรบิน สามารถแตกกิ่งก้านสาขา หรืออวัยวะในร่างกายของตัวเองออกไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์ทั่วไปเช่นหยิบจับสิ่งของ พาตัวเองขึ้นที่สูง หรือที่ที่ยากจะเข้าถึง และสามารถเคลื่อนที่ไปในอากาศได้ ในการต่อสู้นั้นเธอสามารถจับล็อกทำให้เป้าหมายเสียการควบคุมตัวเองหักกระดูกของคู่ต่อสู้ได้ และเธอยังสามารถพัฒนาพลังของตัวเองให้สามารถสร้างอวัยวะของตัวเองขนาดใหญ่ ออกมาใช้ทำลายล้างคู่ต่อสู้ ซึ่งพลังสูงสุดเท่าที่เราจะได้เห็นจากตัวของโรบิน มันก็คือการที่เธอเนี่ยสามารถสร้างตัวเองขนาดยักษ์ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับแบ็กมาเรีย ในวันพีชภาควาโนคุนิได้อีกด้วยครับ อันดับที่ 6 ชาร์ลอตสมูทตี้ เธอคือหนึ่งในแม่ทัพขนมหวาน ลูกสาวคนโตของหนึ่งในอดีตสี่จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัม เธอดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่มีร่างกายที่ดูเหมือนว่าจะเกิดมาเป็นนักรบ ไม่ว่าจะเป็นความใหญ่โต ดุดัน แถมยังมีดาบที่ก็น่าจะเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นหนึ่งในดาบเลื่องชื่อ แต่ที่น่าสนใจเลยก็คือ พลังพิเศษจากผลปีศาจของเธอครับ นั่นก็คือผลชิโบชิโบ หรือผลบีบคั้น ผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่พลังของมันเนี่ยจะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถบีบคั้นน้ำออกมาจากสิ่งต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ สัตว์ หรือแม้แต่มนุษย์ ที่บางอย่างเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มีน้ำซะด้วยซ้ำแต่มันก็ยังสามารถบีบคั้นน้ำออกมาได้ ซึ่งไอ้น้ำที่บีบออกมาเนี่ย พวกเขาก็จะนำมาดื่มกินกันครับ น่าอีที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ จนผมนำไปจัดอันดับในคลิปผลปีศาจที่น่าแหวกที่สุดในเรื่องวันพีชเลยด้วยครับ ว่างๆก็ไปดูกันได้นะครับ แต่แนะนำว่าอย่าดูตอนกินข้าวล่ะ แต่หลายๆคนที่กินเข้าไปเนี่ยต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น้ำพวกนี้นี่มันอร่อยสดชื่นดีนะครับ ซึ่งในการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีการนำผลบีบ หรือดูดซับน้ำออกมาจากร่างกายของศัตรู และนำมาดัดแปลงใช้ได้อย่างลงตัวมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการบีบพิษออกมาจากร่างกายของตัวเอง การใช้ดาบแทงไปที่เป้าหมาย ดูดน้ำทั้งหมดออกมา แล้วก็ยิงคลื่นน้ำแรงดันสูงออกไปโจมตีศัตรู เป็นคลื่นพลังที่สามารถจมเรือของฝ่ายตรงข้ามได้ ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยด้วยครับ คล้ายๆกับท่าของมีฮอกเลย พลิกผันจากเครื่องขันน้ำมาเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงซะอย่างนั้น ตรงนี้มันก็ดูจะเป็นอารมณ์ขัน เป็นความตั้งใจของตัวอาจารย์โอดาเหมือนกันนะครับเนี่ย อันดับที่ 5 Boa Hancock ต่อมาจะเป็นตัวของจักรพรรดินีแห่งเผ่าคุจาคนปัจจุบัน แถมยังเคยเป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดอีกด้วย นอกจากกระบวนท่าการต่อสู้ระยะประชิด และฮาคิต่างๆ ที่ก็น่าจะมีถึง 3 ประเภท รวมถึงฮาคิราชันด้วย เธอก็ยังมีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่มีชื่อว่าผลเมโรเมโร หรือก็คือผลรุ่มหลง ผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถปล่อยลำแสงรูปหัวใจออกมาจากมือ และเปลี่ยนให้คนที่อาบแสงนี้กลายเป็นหินได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างและยิงลูกศรออกไปได้ครั้งละหลายๆลูก เพิ่มระยะการโจมตี เปลี่ยนให้คนที่โดนการโจมตีนี้กลายเป็นหินได้ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็จะมีท่าไม้ตายใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนผู้คนโดยรอบ ให้กลายเป็นหินได้โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ที่มีชื่อว่าเพอร์ฟูมเป็นการโจมตีที่แผ่ขยายอาณาเขตออกไปเป็นวงกว้างมากๆเลยครับ หลังจากที่โดนท่านี้กันเข้าไปแล้ว จะไม่มีใครสามารถคลายพลังนี้ออกไปได้เลย นอกจากตัวของแฮนค็อกที่เป็นผู้ครอบครองพลังจากผลเมโรเมโรนี้อยู่นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นพลังพิเศษที่แข็งแกร่ง และโกงเป็นอันดับต้นๆภายในเรื่อง จนมหาวายร้ายอย่างโจรสลัดหนวดดำก็อยากจะได้ผลนี้ไปครอบครองเป็นเจ้าของครับ อันดับที่ 4 กุนโกะ เธอเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้า หนึ่งในภาคีอัศวินเทพ หนึ่งในขุมกำลังหลักของท่านอิม ที่เพิ่งปรากฏตัวมีบทบาทออกมาในวันพีชภาคเกาะเอลบัฟครับ เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเธอมากนัก แต่ก็ดูเหมือนกับว่า เธอจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับ Brook หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มหมวกฟางครับ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับผลปีศาจที่เธอใช้ครับ มันก็คือผลอาโรอาโรหรือผลลูกศร ผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่พลังของมันจะทำให้ผู้ที่ใช้ สามารถควบคุมลูกศรที่สร้างมาจากร่างกายได้อย่างอิสระ นอกจากจะสามารถใช้พุ่งโจมตีทิ่มแทงศัตรูแล้ว ยังสามารถนำมาห่อตัวสร้างเป็นชุดเกราะหรือส่วนเสริมอวัยวะต่างๆภายในร่างกายได้ ที่เราจะได้เห็นเป็นอันดับแรกจากกุนโกะเลยก็คือ เธอจะนำพลังจากผลลูกศรมาสร้างเป็นขาที่ยาวขึ้น ที่สามารถช่วยในการเคลื่อนที่ โจมตีศัตรู และหมัดอันใหญ่ยักษ์ที่ก็น่าจะช่วยเพิ่มอาณาเขตทำลาย และเพิ่มพลังในการโจมตีครับ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตเสมือนอย่างนกขึ้นมาช่วยเป็นยานพาหนะได้ พลังนี้ยังมีข้อดีอีกเพียบเลยครับ อย่างเช่นสามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ลูกศรชี้ไปได้ อย่างเช่นกลุ่มเด็กๆนักเรียนของเผ่าเอลบาฟที่ถูกสั่งให้เดินไปตามที่ลูกศรชี้ การโจมตีของคู่ต่อสู้ก็จะสามารถถูกเบี่ยงออกให้ห่างจากตัวของกุนโกะได้ โดยที่ตัวของเธอเนี่ยไม่ต้องออกแรงหลบเลยด้วยซ้ำครับ นอกจากนี้มันยังสามารถช่วยเพิ่มเสริมแรงให้กับตัวของกุนโกะโจมตีเป้าหมายได้อย่างรุนแรงมากขึ้นอีกด้วย ผลลูกศรนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพลังที่สามารถดัดแปลงใช้ได้อย่างหลากหลาย สมกับเป็นขุมพลังของเหล่าอัศวินเทพศัตรูในช่วงโค้งสุดท้ายของเรื่องวันพีซจริงๆครับ อันดับที่ 3 ยามาโตะ เธอคือลูกสาวของหนึ่งในอดีต4จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งอย่างไคโดครับ เธอคือหญิงสาวที่มีหน้าตาสวยงาม รูปร่างกำยำสมส่วน สมกับการที่เธอเป็นนักสู้มากๆ นอกจากวิชาการต่อสู้อันร้ายกาจและฮาคิต่างๆที่เธอมีแล้ว เธอก็จะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจ ผลอินุอินุ หรือผลสุนัข โมเดลโอกุจิโนะมากามิ ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา ที่ก็จะเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์ตามตำนานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่น ที่มันก็จะช่วยส่งเสริมให้ตัวของยามาโตะมีทั้งพลังกายและความเร็วที่เพิ่มขึ้นหลายเท่า นอกจากความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายแล้ว ผลปีศาจผลนี้ยังทำให้เธอสามารถควบคุมน้ำในอากาศ เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง พุ่งเข้าโจมตี ทิ่มแทงเป้าหมาย อีกทั้งยังสามารถพ่นไอเยือกแข็งเข้าไปแช่แข็งเป้าหมายได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจที่ทั้งสง่างาม และแข็งแกร่งได้ในเวลาเดียวกัน เข้ากับตัวของยามาโตะเป็นที่สุดแล้วล่ะครับ อันดับที่ 2 ชาลอตลินหลินหรือบิ๊กมัมหญิงสาวผู้เคยอยู่บนจุดสุดยอดของโจรสลัดหญิงอดีต1ใน4จักรพรรดิโจรสลัดที่เป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนอกจากเธอจะมีพลังกายที่แข็งแกร่งกว่าคนปกติทั่วไปมากๆแล้วเธอยังมีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่ได้รับสืบทอดมาจากคนอื่นๆโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างผลโซรุโซรุหรือผลวิญญาณผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ตัวของเธอสามารถช่วงชิงวิญญาณมาจากเป้าหมายนำมาเป็นของตัวเองและส่งต่อวิญญาณเหล่านั้นไปยังสิ่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือสสารทางธรรมชาติอย่างเช่นดินน้ำลมไฟก็สามารถทำได้เช่นกันครับและเธอก็จะเรียกสิ่งมีชีวิตที่เธอสร้างขึ้นมาว่าโฮมี่ครับในเรื่องวันพีชเนี่ยเราจะได้เห็นตัวของบิ๊กมัมแบ่งปันวิญญาณเข้าไปใส่ในสิ่งของเป็นจำนวนมากจนสามารถสร้างกองทัพโฮมี่ของตัวเองยกทัพไปถล่มโจรสลัดกลุ่มอื่นได้ด้วยตัวคนเดียวเลยด้วย แล้วก็มาถึงอันดับที่1ครับกับจิวเวอรี่บอนนี่บอนนี่เธอเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดบอนนี่อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวาทั้ง 11 คนกลุ่มโจรสลัดเลือดเดือดทั้ง 11 คนที่สามารถมีค่าหัวไปจนถึง 100 ล้านได้ภายในระยะเวลาอันสั้นซึ่งพวกเขาก็จะสามารถขึ้นมาเป็นตัวอันตรายอันดับต้นๆของโลกได้ภายในเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นแถมตัวของบอนนี่เองเนี่ยยังมีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นอีกด้วยซึ่งตัวของบอนนี่ก็ได้เข้ามาเป็นโจรสลัดออกผจญภัยในทะเลได้เพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับสาเหตุที่เธอยังอายุน้อยแต่มีร่างกายที่เป็นสาวเต็มตัวเต็มวัยขนาดนี้มันก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยถูกจับมาทดลองผลปีศาจตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่ในท้องแม่นู่นเลยผลที่ได้ก็คือบอนนี่จะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่มีชื่อว่าผลโทชิโทชิหรือผลอายุที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายมหาศาลครับตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนอายุของตัวเองให้อยู่ในช่วงวัยไหนก็ได้ตั้งแต่เด็กไล่ไปยันแก่และยังสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เติบโตไปเป็นเวอร์ชั่นไหนก็ได้ด้วยเหมือนกันครับไม่ว่าจะเติบโตไปเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่พร้อมเพรียวร่างบางที่มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่หรือจะเป็นสาวกล้ามใหญ่สุดแข็งแกร่งที่จะเน้นใช้พลังเข้าต่อสู้แบบทำลายล้างก็สามารถปรับใช้ความสามารถได้ตามสถานการณ์เลยครับพลังนี้ยังสามารถส่งต่อไปยังเป้าหมายคนอื่นๆได้อีกด้วยหรือก็คือสามารถปรับลดอายุของเป้าหมายได้นั่นเองครับ เธอยังสามารถอัดพลังเข้าไปในกระสุนปืนยิงใส่เป้าหมายทำให้พวกเขาเหล่านั้นพบเจอกับประสบการณ์หลังความตายไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้อีกด้วยซึ่งความโหดขั้นสุดของพลังนี้มันก็คือตัวของบอนนี่ที่สามารถเปลี่ยนร่างของตนเองไปตามจินตนาการและความเชื่อของตัวเองได้ด้วยอย่างเช่นถ้าเธอจินตนาการถึงเทพนิกะและเธอคิดว่าในอนาคตเนี่ยตัวเองก็สามารถเป็นเทพนิกะแบบนั้นได้เธอก็จะสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นแบบนั้นได้จริงๆครับแล้วก็จะมีพลังที่ใกล้เคียงกับลูฟี่ในร่างเทพนิกะเลยด้วยเรียกได้ว่าคนที่ทดลองกับบอนนี่อย่างตัวของเซนเจกเซียแซทเทิลเนี่ยพลาดมากๆที่ส่งพลังมหาศาลขนาดนี้ให้กับเธอนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจัด 10 อันดับผลปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดของผู้หญิงในเรื่องวันพีชนี่ก็จะเป็นการจัดอันดับจากประสบการณ์การติดตามวันพีชของผมล้วนๆเลยนะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนจากคลิปการจัดอันดับในหมวดอื่นๆที่ผมเคยทำเอาไว้เพราะว่าในนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวละครใหม่ๆอย่างกุนโกะแล้วก็บอนนี่ที่มีการเปิดเผยพลังแบบเต็มตัวเพิ่มขึ้นมาที่ทั้งคู่เนี่ยมาแรงแซงตัวละครเก่าไปหลายตัวเลยล่ะครับซึ่งถ้าคลิปนี้มันมีข้อผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใครไปบ้างผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวละครไหนที่ดีกว่าก็สามารถพิมพ์10อันดับของตัวเองทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือจะเอาแบบย่อๆสัก3อันดับก็ได้ครับเดี๋ยวว่างๆผมจะเข้าไปอ่านไปตอบคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยการกดปุ่ม Subscribe ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์อะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยการเพิ่มโอกาสให้คนอื่นเห็นคลิปของผมมากขึ้นอันนี้มันเป็นระบบของ YouTube เขานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเหล่าสมาชิกที่เข้ามาสมัครเป็น Membership ของเราในทุกๆเดือนด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Shinobi Movie กันสักหน่อยนะครับมันจะเป็นช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของภาพยนตร์และซีรีส์ใครที่เป็นสายนี้ก็สามารถเข้ามากดติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ